ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่วงเทพธิดาบาร์บี้ดูไพ่ยิปซีอาจารย์บาร์บี้นะคะ วันนี้นะคะก็จะมาทำคลิปเป็นคลิปดวงความรักนะคะ ให้กับชาวราศีกุมลัคนากุมค่ะ ประจำเดือนมีนาคมเนาะการอ่านครั้งนี้เป็นการอ่านแบบ general reading หรือการอ่านทั่วไปจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเราสลับกันบ้างนะคะ คือจะบอกว่าราศีกุมของบี้ก็แบ่งตามตะวันตกนะคะ ดูได้ที่ช่อง description ได้เลยเนาะ เมื่อยปากว่ะ <laughs> พูดเยอะคือเมื่อยปากใช่ไหม แล้วก็ถ้าใครสนใจอยาก เรียนคลาสนะคะ ตอนนี้บาร์บี้สอนคลาสยาเสน่ห์อยู่นะคะ ที่ราคาพิเศษเนาะ 21 วันลืมแฟนเก่าไพ่ยิปซีก็ลงได้เนาะ มาถามราคากันอีกทีเนาะ ส่วนคลาสยาเสน่ห์นะคะ จะสอนเดือนมีนา แล้วก็คลาส อะไรนะล้างแค้นแฟนเก่าคลาสนี้คือปังมาก วิธีทำยังไงก็ได้ให้แฟนเก่าเสียดายเรา คุกเข่าคลานกลับมาขอโทษเรา แล้วก็กลับมาขอคืนดีเรานะคะ คือมันแล้วแต่ผลลัพธ์ว่าทุกคนเอาไปใช้แล้วได้อะไรบ้าง แต่ว่าบีการันตีว่ามันต้องได้สักอย่างหนึ่งคือเขาเสียใจที่ทิ้งเราไป 2 คือเสียดายเรา 3 คือแบบอาจจะกลับมาขอคืนดีเลยก็ได้นะคะ ส่วนผลลัพธ์ที่บี้ใช้นะคะ ได้ทั้ง3อย่างนะคะ เดี๋ยวบี้จะลงรีวิวไปในกลุ่ม ตอนที่บี้สอนนะคะ เดี๋ยวบี้จะลงรีวิวไปในกลุ่มเลยว่า แต่บางทีบี้ก็อาจจะไม่ได้เปิดเผยต่อหน้าสาธารณะเนาะจะไปลงรีวิวในกลุ่มเลยนะว่าบี้ทำได้สำเร็จแล้วก็ได้ทั้ง3อย่างที่บี้บอกนะคะ ก็คือทางเขาขอโทษเราเสียใจที่ทำในสิ่งที่ไม่ดีกับเราเนาะรู้สึกผิดกับเราอะไรเงี้ย2คือเขาเสียดายเรามากนะคะ3คือเขาอยากได้เรากลับมานะมาง้อเราอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าใครอยากได้แบบนี้นะคะ ก็มาลงเรียนกับอาจารย์ได้เลยเนาะแล้วก็ไพ่นะคะ ก็จะมี2คลาสนี้ที่ราคาพิเศษก็คือไพ่ Romantic Angel กับไพ่พระพิฆเนศนะคะ อันนี้ความรัก อันนี้ทุกๆเรื่องเลยนะคะ เป็นไพ่แนะนำไพ่ Oracle นะ มาเริ่มเลยนะคะสำหรับชาวราศีกุมลัคนากุมมาเริ่มกันเลยค่ะ ไพ่ใบแรกก็ The Sun เลยนะ เอาโดยรวมก่อนนะคะยังไม่ได้แยกสถานะเนอะเพราะว่าคลิปนี้เดี๋ยวบี้จะแยกสถานะให้ด้วยนะคะ คือคลิปนี้เนี่ยขึ้นมาว่าตอนนี้เรื่องความรักของคุณไม่ค่อยเด่นเลยนะคะสิ่งที่เด่นที่สุดเนี่ยในเรื่องของการประสบความสำเร็จการงานการเงินนะคะความ success หรือว่าความมั่นคงในตัวเองมากกว่าในเรื่องของความรักนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือคุณเติบโตขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเลือกคนรักไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในชีวิตของคุณนะคะคุณตัดสินใจโดยการแบบมีความแบบมีภาวะผู้นำมีความเป็นผู้ใหญ่อะค่ะมากกว่านะคะมากกว่าในการที่แบบตัดสินใจด้วยการแบบใช้อารมณ์หรืออะไรแบบนี้ค่ะถ้าจะเลือกใครสักคนหนึ่งหรือจะคอมมิตเมนต์กับใครสักคนหนึ่งก็คือจะแบบจะคิดเยอะๆอะค่ะว่ามองในเรื่องของความเป็นไปได้ด้วยไม่ใช่แค่แบบอารมณ์ความรู้สึกอย่างเดียวนะคะอันนี้คือโดยรวมของคุณเนาะในพื้นดวงที่บี้เปิดมานะ เดี๋ยวบี้เริ่มเลยนะคะสำหรับชาวราศีกุมนะคะชาวราศีกุมคนมีคู่กับมีแบบแต่งงานหรือมีครอบครัวแล้วอะไรเงี้ยนะคะ เป็นยังไงบ้างถ้าใครที่กำลังรออยากได้บุตรนะคะ มีโอกาสนะคะรู้สึกว่ามีโอกาสที่จะได้น้องนะคะมีน้องได้น้องนะคะแล้วก็ คือพี่รู้สึกว่าความรักของคุณอะตอนเนี้ยคุณมองเรื่องของอนาคตอะมองการไกลไปเยอะมากนะคะไม่ได้มองแค่ มีความรักแล้วจบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าคุณมองในเรื่องของแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ มองกันไกลไม่ได้คบกันไปวันๆอะไรประมาณเนี้ยคือคุณมองเรื่องของเหตุผลเรื่องของความเป็นไปได้อะไรเงี้ย ความชัดเจนว่าคนสองคนเนี่ยไลฟ์สไตล์เหมือนกันไหมอนาคตวางแผนไว้ยังไงอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็เท่าที่บาร์บี้มองบาร์บี้มีความรู้สึกว่า เพราะว่าคุณให้ความสำคัญในเรื่องของการเงินหรือว่าความมั่งคั่งหรือหน้าที่การงานนะคะ ตอนเนี้ยความรักของคุณอะไม่ค่อยถ้ามีคู่ก็คือไม่ค่อยหวานกันอาจจะ โฟกัสในเรื่องของงานต่างฝ่ายต่างก็ไม่ค่อยมีเวลาให้กันก็ได้นะคะหรือว่า อาจจะหมายถึงแบบ บี้ว่ามันเหมือนแบบว่าไม่ค่อยหวานอะบางคนคบกันมานานแล้วแล้วก็ มันมีความเบื่อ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 อยู่ตรงนั้น ซะมากเลยนะเหมือนเป็นความรักเป็นผู้ใหญ่ที่ อาจจะบางคนแต่งงานแล้วมีแฟนไปแล้วแล้วก็แบบเหมือนคนโสดอะเหมือนมีก็เหมือนไม่ค่อยมีอะเพราะว่า เวลาที่เราทุกข์ใจเวลาที่เครียดหรืออะไรก็แล้วแต่บางครั้งมันคุยกันไม่ได้อะมันเหมือนแบบ จะเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่ไกลไหมอะอยู่ไกลก็ไม่ได้ขึ้นชัดแต่ว่าต่อให้อยู่ใกล้กันก็เหมือนอยู่ไกลอะอยู่ คืออาจจะแบบแฟนอะบ้างานมากจนเรารู้สึกเบื่อว่าแบบทำไมเขาถึงแบบ ทำแต่งานไม่สนใจเราบ้างเลยหรืออะไรแบบเนี้ย แล้วก็ อาจจะเขาแบบว่าไม่ยอมไม่มีแบบไม่ยอมมีสถานะกับเราสักทีอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ ไพ่ Ace of Swords Ace of Swords มันเหมือนกับว่ามีแฟนก็เหมือนไม่มีอะไรประมาณนี้ค่ะ มันเลยทำให้ความสัมพันธ์เนี้ย มันจืดจางลงไปนะ เท่าที่พี่ดูเหมือนแบบเหมือนอาจจะช่วงนี้แฟนบ้างานหรือว่าชอบควบคุมจนรู้สึกเบื่อแบบทำไมต้องขี้บ่นจู้จี้จุกจิกอะไรเงี้ย คือสิ่งที่อยากจะแนะนำนะคะ ทำไมพี่ถึงพูดรัวของคนมีคู่ก็คือการที่ อาจจะทำความเข้าใจกันให้มากขึ้น แล้วก็ ไม่ต้องแบบคอยสั่งกันอะแบบพยายามแบบอย่าสั่งกันเยอะก็คือ พยายามที่จะใช้ อาศัยความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันนะคะ ช่วงนี้ ต้องทำความเข้าใจมากๆ อาจจะเป็นเรื่องของงานที่มีความเครียด อะไรแบบนี้ค่ะ คือเท่าที่พี่มองพี่รู้สึกว่า มันเหมือนกับว่าพอคุยกันแล้วอ่ะ มันเพิ่มความเครียดมากกว่าเดิมอ่ะ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เห็นแบบว่ารักสามเศร้าอะไรขนาดนั้นนะ แต่ว่าเหมือนแบบ เอาปัญหาแค่คนสองคนก่อนนะคะ ว่า เวลาคุยกันมันเหมือนแบบมันไม่ค่อยเข้าใจกันอ่ะ มันไม่ค่อยแบบ เห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันอ่ะ อันนี้คือต้องแบบ ต้องปรับปรุงเนาะ ต้องปรับปรุง แล้วก็ต้องแบบ หมั่นดูแลเอาใจใส่ในเรื่องของเรื่องนี้อะค่ะ เพราะว่าเท่าที่ดูก็คือ แค่การงานก็เครียดแล้วอะไรเงี้ย คือความรักเวลาที่เรามีเราอยากจะได้คนที่เขา สามารถที่จะ support ความรู้สึกของเราได้ แต่อันนี้มันเหมือนต่างฝ่ายต่างอยู่ ไม่รู้กูจะมีทำไม มีไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรเงี้ย แล้วก็ เผลอๆอ่ะ เพิ่มภาระเพิ่มความเครียดให้ด้วย แล้วก็ที่สำคัญที่สุดอ่ะ เหมือนอีกคนนึง เอาแต่ใจที่แบบว่าอยากจะแบบมีอะไรก็มาคุยกันตรงๆสิ พูดกันตรงๆเลยอะไรเงี้ย แต่ว่าไม่มีศิลปะในการสื่อสารนะคะ แล้วก็อีกคนนึง คือแบบ เนี่ยค่ะ อีกคนนึงคือหันหลังหนีเลย คือไม่สนใจ ไม่แบบไม่รับฟังเลยอะไรประมาณเนี้ย อันนี้คือต้องระวังด้วยนะคะ เหมือนแบบ หนีปัญหาค่ะ คนนึงไม่ชอบการจู้จี้จุกจิกที่แบบมาคุยแบบเหมือนแบบอยากให้อารมณ์ดีๆก่อนแล้วค่อยคุยอะค่ะ แต่ว่าอีกคนนึงคือฉันจะต้องคุยตอนนี้คุยให้รู้เรื่องอะมันก็เลยมีความไม่ลงรอยแล้วก็ความไม่เข้าใจกันนะคะ เดี๋ยวไปดูความรู้สึกของเขาก่อนนะคะ แล้วบางทีอ่ะมันมีโมเมนต์ที่รู้สึกว่า อยากโสดด้วยนะ จริงๆอันนี้พูดจริงๆอยากโสด แต่ว่าอาจจะเป็นด้วยเรื่องของการมีลูกด้วยนะคะ บางคนที่แต่งงานกันไปแล้ว แล้วก็มีลูกด้วยกันแล้วอ่ะ มันก็เลยแบบ มันก็เลยยากอะค่ะ แล้วก็ถามว่ามันมีเรื่องมือที่3ไหม อาจจะมีโอกาส มันเป็นอันเนี้ยเรื่องที่บาร์บี้บอกเมื่อกี้คือมันเป็นต้นตอของการมีมือที่3นะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ชัดขนาดนั้น ชัดว่าอาจจะมีเปอร์เซ็นต์ที่มีโอกาสมี แต่ว่า ถ้าสมมุติว่ามันแก้ไขได้อะค่ะ จริงๆแล้วอะเราไม่สามารถที่จะไป control ได้เนาะ ในเรื่องบุคคลอื่นๆที่จะเข้ามาหาแฟนเราหรืออะไรก็ตามแต่ แต่ว่าเราสามารถที่จะ control ตัวเองได้นะคะ ประมาณนี้เลย ในเรื่องของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ โอ้ยหาว <laughs> บี้ไม่ได้ง่วงนะคะทุกคน ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นยังไงบ้าง ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ยบอกเลยแบบ พยายามอย่าไป control อย่าไปแบบหาความชัดเจนอะเพราะวี่รู้สึกว่าเขายังไม่อยากเลือกนะ คนที่คุณคุยอยู่อะเขาต้องการแบบ ต้องการโสดอยู่อะค่ะ ยังไม่ได้อยากจะเลือกใครเขายังไม่ได้ตัดสินใจอะค่ะ ที่จะ ลงหลักปักฐานกับใคร โดยเฉพาะการที่คุณยิ่งไปบีบคั้นเขา หรือว่ายิ่งแบบไปบังคับเขาอะไรเงี้ย มันจะยิ่งทำให้ตัวคุณอะเสียแต้มนะคะ เสียเครดิต นะ เขาก็จะไม่อยากที่จะแบบยิ่งไม่อยากที่จะ commitment กับคุณ ยิ่งไม่อยากที่จะแบบตกลงปรงใจกับคุณเลยด้วยซ้ำ ถ้าสมมติว่าตัวคุณกับเขาเนี่ยอยู่ในสถานะที่ เขามีครอบครัวหรือมีแฟนอยู่แล้ว แล้วก็เหมือนมายุ่งกับคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พี่บอกเลยว่าเขาจะเลือกความถูกต้องนะคะ คือ เขาอาจจะมีคุณไว้ก็จริง แต่ว่า ก็ไม่ได้ให้แบบสถานะความสัมพันธ์อะไรอะค่ะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าตัวคุณอยู่ในสถานะ ที่ไม่ชัดเจนอะ แนะนำว่าให้อยู่นิ่งๆ แล้วก็มาโฟกัสตัวเองมารักตัวเองดีกว่า เพราะว่าคนคนนี้เขายังเหมือนกับว่ายังไม่ได้เลือกเราเนาะ แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าอนาคตไม่เลือกเพียงแต่ว่าเขายังไม่ได้อยากจะตัดสินใจอะไรด้วยซ้ำ คือยังอยากมีช้อยส์อยากมีตัวเลือกอยู่อย่างนั้น แล้วก็เขาก็ไม่ชอบให้ใครมาบังคับเขาอะเขารู้สึกแบบเขาไม่ชอบให้ใครโดน control ความสัมพันธ์อะเขาอยากที่จะแบบมีอิสระที่จะเลือกด้วยตัวของเขาเอง คือคุณไม่สามารถกับคนคนนี้คุณไม่สามารถที่จะไป picky หรือไปบอกเขาว่าเธอต้องเลือกฉันสิฉันดีแบบนี้นะ เธอต้องเห็นคุณค่าฉันสิอะไรเงี้ย คือมันเป็นการกระทำที่ไร้เสน่ห์มากเลยนะคะ มันเป็นการกระทำที่แบบ มันยิ่งทำมันยิ่งผลักเขาออกไปอะสังเกตเวลาที่คุณแบบ ยิ่งพูดแบบนั้น หรือยิ่งแสดงออกอะไรบางอย่างเนี่ย มันจะยิ่งทำให้ตัวเขาเบื่อแล้วเขาก็เหมือนแบบไม่ค่อยอยากคุยกับคุณเลยอะอันนี้คือสิ่งที่พี่บอกนะคะ และมันน่าจะเป็นเรื่องจริงด้วย สิ่งที่พี่อยากจะแนะนำอันนี้พี่ไม่ได้ขายของนะ ควรลงคอร์สยาเสน่ห์นะคะ เพื่อที่จะแบบ รู้วิธีการสื่อสาร รู้วิธีทำไงให้เขาแบบชอบเรา แล้วก็คุยด้วยโดยที่ไม่เบื่ออะค่ะ ประมาณนี้ นั่นแหละ คือเขารู้สึกว่าเหมือนแบบยิ่งคุยเสน่ห์คุณยิ่งลดลงไป แล้วก็ ถ้าทางที่ดีอะ อยากให้แบบห่างๆกันบ้างหรือว่าเว้นสเปซซึ่งกันและกันบ้างอะค่ะเพราะไม่งั้นอะมันจะกลายเป็นแบบอะไรที่เบื่อกันไปเลยนะคะแล้วก็เขาจะยิ่งเฟดตัวห่างจากคุณออกไปเรื่อยๆนะคะอันนี้คือคนไม่ชัดเจนเนาะสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะเอ้ยโนคนโสดนะคะ คนโสดเป็นยังไงบ้างคนโสดบี้ว่าเหมือนแบบจริงๆอ่ะมีคนเข้ามานะแต่ว่าคุณโฟกัสแต่เรื่องการงานการเงินการประสบความสำเร็จคือคุณยังรู้สึกว่าคุณยังไม่ได้อยู่ในสถานะที่ stable หน้าที่การงานความมั่นคงหรือว่าแค่เวลาในชีวิตส่วนตัวของคุณเนี่ยยังไม่ได้แบบรู้สึกว่าพอเพียงพอเลยนะคะก็ยังมีความรู้สึกว่าแบบ ยังอยากที่จะเลือกอยู่ยังอยากที่จะ ยังไม่ถูกใจอะค่ะคนที่เข้ามายังรู้สึกว่ายังไม่ได้รู้สึกว่าคุ้มค่าในการที่เราอะจะสละโสดอะไรเงี้ยส่วนคนที่คุณชอบอะเขาอาจจะแบบ อาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วหรืออะไรแบบนี้คือเหมือนแบบความสัมพันธ์มันไม่ลงตัวกันอะนึกถึงเพลงอะไรรู้ป่ะเพลงแบบให้ตายสิพับพาคือแบบ เหมือนแบบ เวลาที่เราชอบใครอ่ะเขาก็ไม่ชอบเราแต่พอเวลาที่เขามาชอบเราเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยคนคนนี้ยังไม่ใช่อะไรเงี้ยคือมันก็เลยเป็นการไม่ลงตัวในเรื่องของสถานะก็มันก็จะเกิดความเบื่อหน่ายเนาะว่าแบบเฮ้ยความรักในเมื่อแบบมันยังไม่ถึงเวลาอันนี้คือสิ่งที่คนโสดคิดเนาะมันยังไม่ถึงเวลาแล้วก็อย่าไปดันทุลังมันเลยดีกว่าคือปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติแล้วก็ยังหวงชีวิตโสดอยู่แบบนี้แล้วก็ยังอยากเวลาใครที่เข้ามาค่ะช่วงนี้คนโสดเนี่ย จะเน้นในเรื่องของการพัฒนาตัวเองพัฒนาศักยภาพตัวเองพัฒนาชีวิตของตัวเองคือคุณค่อนข้างเห็นคุณค่าของตัวเองแล้วก็คนที่จะเข้ามาเนี่ยหลังจากเนี้ยไปอะค่ะคุณจะใช้เหตุผลคุณจะใช้ เขาเรียกว่าอะไรอะ ความเป็นไปได้ support อะค่ะคือที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยเจอความรักที่ไม่ประสบความสำเร็จแล้วก็ เหนื่อยมาโดยตลอดนะคะแล้วคุณก็อยากจะแบบเหมือนแบบดูความเป็นไปได้ด้วยไม่ใช่เหมือนแบบตอนเด็กๆที่แบบรักกันตะมูตะมีกันสุดท้ายเป็นแฟนกันแล้วก็เลิกกันอย่างเงี้ยคือคุณไม่ได้อยากจะได้ความรักที่ไม่มั่นคงอะค่ะคุณอยากจะได้คนที่แบบจริงๆเลยอะไรเงี้ยถึงคุณจะยอมสละโสดแต่ถ้าไม่จริงถ้าไม่มั่นคงอะไรอย่างเงี้ยคุณก็จะไม่ยอมสละโสดนะคะประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ไพ่แนะนำจากนางฟ้านะคะ Romantic Angel นางฟ้าอยากจะแนะนำอะไร Honeymoon Separation ใช่ คือคุณกับเขาอาจจะ ถ้ามีคู่หรืออยู่ในความสัมพันธ์นะ แนะนำให้หาเวลาไปแบบเปลี่ยนบรรยากาศนิดนึงอะมันรู้สึกเบื่ออุดอู้มันเหมือนแบบบางคนเนี่ยยิ่งอยู่บ้านด้วยกันเนี่ย work from home หรืออะไรเงี้ยมันแบบ มันไม่เหมือนกันเนาะเมื่อก่อนแบบนานๆทีเจอกันกลับมา happy อะไรเงี้ยแต่นี่แบบอยู่ด้วยกันตลอดเวลามันอาจจะเห็นพฤติกรรมแบบไม่ยอมทำงานบ้านไม่กินข้าวไม่ตรงเวลาตื่นสายการตื่นนอนการนอนไม่ตรงกันอะไรอย่างเงี้ยคือจุกจิกจุกจิกอะค่ะแล้วแบบยิ่งจุกจิกยิ่งน่าเบื่อยิ่งแบบอยากอยู่คือแบบบางทีเว้น space ให้กันบ้างคือหนึ่งคือแบบอาจจะไม่ต้องแบบจมอยู่กับบ้านอย่างเดียวคือไปหากิจกรรมทำอย่างเช่นแบบ ไปเรียนเต้นเรียนร้องเพลงออกไป ออกกำลังกายอะไรที่มันแบบออกไปสังสรรค์กับเพื่อนๆนิดนึงที่มันแบบไม่อุดอู้อยู่แต่ในห้องไม่น่าเบื่อเนาะแล้วก็ อาจจะเป็นตัวเขาเองที่ออกไปอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็เหมือนแบบหาเวลาให้กับตัวเองทำงานก็แบบต่างคนต่างอยู่ในที่ของตัวเองบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็ เรื่องของบรรยากาศหรือว่าการเที่ยวอะค่ะอาจจะแบบไปเที่ยวด้วยกันหรือเปลี่ยนบรรยากาศอะไรสักอย่างนึงที่มันแบบรู้สึก ฟูในด้านหัวใจด้วยกันอะไรประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้นะ Passion express your love Keep an open mind Playfulness ประมาณนี้ค่ะคือปล่อยให้มัน relax relax กันหน่อยแบบหา passion ของตัวเองแล้วก็ทำอะไรที่มันแบบหวานๆให้กันหน่อยแบบอย่าทำอะไรน่าเบื่อเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนลุคตัวเองออกมาออกกำลังกายทำอะไรที่มันแบบ ให้มันแตกต่างจากเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือตัวคุณไม่ว่าจะอยู่ในสถานะใดก็ตามก็สามารถที่จะทำในสิ่งที่พี่บอกได้นะคะมันจะได้ไม่น่าเบื่อชีวิตอาจจะไม่ดูแบบอุดอู้อยู่แต่กับที่หรืออะไรประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวบาร์บี้ดูไพ่ราศีลัคนานะคะ ธนูค่ะ อุ้ยตุล มีนนะคะแล้วก็พิจิกธนูตุลมีนพิจิกแปลกมากเลยทำไมมาบี้สับไพ่แบบ ได้ไพ่เดิม ข้อความนะคะเขามีอะไรอยากจะบอกคุณหรือคุณอยากจะบอกอะไรกับเขา เราจะไปต่อกันยังไงดีขอโอกาสให้ฉันได้ไหม ฉันยังไม่มั่นใจรู้ไหมใจเราตรงกันฉันเรียนรู้จากความรักในครั้งนี้ มาดิ่งเพนดูลัมกันนะคะ ปิดลมแป๊บ โคตรร้อนเลยทุกคนอ๋อมันใกล้หน้าร้อนใช่ไหม เพนดูลัมที่บี้ดิ่งนะคะขอเป็นเพนดูลัม โอ้โหแสงสว่างนึกว่าไฟนีออน แสบตามากแม่ เพนดูลัมที่บี้ดิ่งวันนี้จะเป็นความรักนะคะ น้อง โรสควอตนะคะหินแห่งความรักนำโชคใครที่ไม่มีบูชาคือมันดีจริงอะเพราะว่า หนึ่งคือแบบมันทำนายได้ด้วยไงทุกคนประมาณเนี้ยเราจะไม่ต้องแบบไปเสียตังค่าหมอดูแบบ ทุกขนาดนั้นแบบ ทุกบาททุกสตางค์ขนาดนั้นคือมันอาจจะลง detail ไม่ได้แต่ว่าอย่างน้อยอะมันจะช่วยในการตัดสินใจของเราแล้วก็เป็นเครื่องประดับได้แบบน่ารักมาก เห็นไหมเป็นข้อมือได้นะคะเป็นแบบ เอาไปทำเป็นจี้สร้อยก็ได้นะคะ พกติดตัวไว้เนาะเดี๋ยวบี้จะบอกวิธีการใช้อีกทีหนึ่งนะคะ ก็เสริมเสน่ห์เสริมความรักของเราอะไรแบบนี้ค่ะ ใครทำเกี่ยวกับธุรกิจความงามอะไรเงี้ย ก็สามารถเอาน้องไปบูชาได้เหมาะสมมากนะคะ สีชมพูของเรา อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ คำถาม yes or no ใช่หรือไม่ใช่นะคะ ให้ตั้งคำถามมานะคะ ถ้าใช่หมุนค่ะ ถ้าไม่ใช่ซ้ายขวาค่ะ ถ้าใช่หมุนค่ะ ถ้าไม่ใช่ซ้ายขวานะคะ จริงๆ แขนเราต้องลอยนะ เพราะไม่งั้นน้องจะหมุน น้องจะแบบ ลำบากอะนะคะ ทำงานลำบาก น้องโรสควอตค่ะ ถ้าใช่หมุนค่ะ ถ้าไม่ใช่ซ้ายขวาค่ะ น้องทำอะไร จะหมุนหรือซ้ายขวา บี้ก็ดันแบบว่า ซ้ายขวาวะ คำตอบคือไม่ใช่นะคะ บี้ไม่รู้ว่าคืออะไรนะ หยุดค่ะ โอเค คำตอบคือไม่ใช่นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ใครที่อยากปรึกษาส่วนตัวอยากเรียนคลาสไหนหรือว่าอยากซื้อของนะคะ แอดไลน์บี้มาได้นะคะ แล้วไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบาย